สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่ 6 ข้อ 2 ถึง 5 ค่ะ พระเจ้าตรัสกับโยชูวาว่า ดูแน่ เราได้มอบเมืองเยริโคไว้ในมือเจ้าแล้ว ทั้งกษัตริย์และแก้วทหาร เจ้าทั้งหลายจงเดินขบวนรอบเมือง คือให้บรรดาทหารไปรอบเมืองครั้งหนึ่ง เจ้าจงทำเช่นนี้6วัน ให้ปุโรหิต7คน ถือเขาแกะ7คันนำหน้าหีบ และในวันที่7นั้น เจ้าทั้งหลายจงเดินรอบเมือง7ครั้ง ให้ปุโรหิตเป่าเขาแกะไปด้วย และเมื่อเขาเป่าเขาแกะเป็นเสียงยาว พอเจ้าได้ยินเสียงเขาแกะนั้น ก็ให้ประชาชนทั้งปวงโห่ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง กำแพงเมืองนั้นก็จะพังลงราบ และประชาชนจะขึ้นไปทุกคนต่างตรงไปตรงข้างหน้าของตน นี่คือยุทธศาสตร์การรบแบบพระเจ้าที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจได้ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เรายอมรับไหมว่านี่คือยุทธศาสตร์หรือแผนการรบที่ไม่ว่าทหารชาติใดในโลกก็ไม่มีทางเข้าใจว่าจะชนะได้อย่างไร พระเจ้าทรงนำโยชูวาให้ทำสงครามนี้ด้วยความเชื่อเท่านั้น กลวิธีการรบแบบนี้หากใช้สติปัญญาแบบมนุษย์คิดก็เห็นชัดว่าเป็นไปไม่ได้ เราต้องไม่ลืมใน2ประเด็นคือพระเจ้าทรงกระทำได้และพระเจ้าทรงเข้าพระทัยมนุษย์ ประเด็นแรกพระเจ้าทรงกระทำได้ทุกสิ่ง เราไม่ต้องอธิบายกันมากมายนักในเรื่องประเด็นนี้ เพราะเราทุกคนทราบชัดว่าพระเจ้าทรงกระทำได้ในทุกสิ่ง แต่ประเด็นที่สองที่ว่าพระเจ้าทรงเข้าพระทัยมนุษย์นั้น เราอาจต้องมองไปที่โยชูวาที่พระเจ้าทรงเลือกเป็นผู้นำในการรบนี้ โยชูวาเป็นคนหนุ่มที่ไม่มีประสบการณ์การรบตลอดจนคนอิสราเอลทั้งหมดก็น่าจะไม่มีประสบการณ์ในการรบการสงคราม เพราะทั้งหมดใช้ชีวิตเร่ร่อนอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปี พระเจ้าทรงเข้าพระทัยชัดว่าความชำนาญในการสู้รบกับชาวเยริโคน่าจะไม่ควรใช้กำลังทางทหาร แผนการที่พระเจ้าทรงเข้าแทรกแซงในครั้งนี้จะทำให้คนอิสราเอลเกิดกำลังใจได้มากกว่าการที่จะทรงบัญชาให้เข้ารบด้วยกองทหาร นี่จึงเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าพระเจ้าทรงเข้าพระทัยคนอิสราเอลเหล่านั้นจริงหรือไม่ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน